สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่าวชนได้อัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ วงการอ้อยสะเทือน โรงงานน้ำตาลประสบปัญหา อุปสรรคชาวไร่ไร้แรงจูงใจ ในการจะปลูกอ้อยส่งโรงงานน้ำตาลนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็นำสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เพื่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ วงการอ้อยและน้ำตาลตลอดฤดูการผลิตปี 2562/63 ที่กำลังจะสิ้นสุดลงในราวเดือนตุลาคม 2563 นี้ จากที่ประเมินกันว่าจะมีปริมาณอ้อยเกิน 100 ล้านตันอ้อยนั้น เหมือนเช่นปีก่อนๆ แต่กลับผิดคาด เพราะฤดูการผลิตปี 2562/63 มีปริมาณอ้อยสดลดลงเหลือเพียง 75 ล้านตันอ้อยเท่านั้นนะครับ เมื่อเทียบกับปี 2561/62 ที่มีปริมาณอ้อยทั่วทั้งประเทศรวมทั้งสิ้นถึง 131 ล้านตันอ้อย เมื่อผลผลิตอ้อยปี 2562/63 ร่วงลงมาที่ 75 ล้านตันอ้อย ทำให้โรงงานน้ำตาลหลายรายต่างประสบปัญหา มีน้ำตาลไม่เพียงพอส่งมอบให้กับลูกค้า ยกตัวอย่างเช่น เคยคาดการณ์ว่าจะมีการหีบอ้อยของตัวเองได้สูง 21 ถึง 22 ล้านตันอ้อย แต่พอถึงเวลาหีบอ้อยจริงๆ มีอ้อยเข้าโรงงานเพียง 14 ล้านตันอ้อย ขณะที่การซื้อขายน้ำตาลตามสัญญาล่วงหน้ามีจำนวนมากกว่าปริมาณน้ำตาลที่มีอยู่ในมือนั้น จนต้องออกแรงกว้านซื้อน้ำตาลจากโรงงานอื่นๆ เพื่อส่งมอบให้ลูกค้าที่ทำสัญญากันไว้ล่วงหน้าให้ครบตามจำนวนนะครับ สาเหตุที่ปริมาณอ้อยร่วงลงอย่างแรง หรือมีผลผลิตลดลงอย่างฮวบฮาบนั้น ก็มาจากปัจจัยหลักๆ 4 ด้านนั่นเองนะครับ ที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ไม่มีอ้อยส่งโรงงานน้ำตาลได้มากพอสมควรนะครับ ซึ่งก็มีปัจจัยทั้ง 4 ด้านนะครับ ซึ่งได้แก่นะครับ 1 นะครับ ชาวไร่อ้อยเผชิญปัญหาภัยแล้งหนักหน่วงตลอดปี 2563 นะครับ ซึ่งตั้งแต่เริ่มปี 63 มาก็เกิดภัยแล้งนะครับ อ้อยไม่เจริญเติบโตนะครับ จึงมีอ้อย ไม่มากนะครับ ตลอดปี 62 ก็เกิดภาวะแล้งนะครับ อ้อยก็เลยน้อยนะครับ 2 พื้นที่ปลูกอ้อยทั่วประเทศลดลงมากกว่า 10% หลังจากที่ราคาอ้อยไม่จูงใจ โดยราคาอ้อยในช่วง 2-3 ปีมานี้ไต่ระดับไม่ถึง 1,000 บาทต่อตัน เมื่อราคาไม่จูงใจเกษตรกรก็ต้องหันไปปลูกพืชอื่นแทน โดยเฉพาะพืชที่ขายได้ราคาดีกว่านะครับ ที่ดูแลง่ายนะครับ ขายได้ราคาดี พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยก็หันไปปลูกพืชชนิดนั้นนะครับ 3. อ้อยตอคืออ้อยที่ตัดแล้วอ้อยเหลือตอไว้ให้เจริญเติบโตต่อ แต่ด้วยสภาพอากาศไม่เป็นใจเกิดภาวะแล้งจัด อ้อยตอจึงตายและเติบโตได้ไม่เต็มที่นะครับ ทำให้อ้อยที่เกิดจากเคยมีปริมาณก็ลดลงตามไปด้วยนะครับ 4. ชาวไร่อ้อยไม่มีเงินหลังจากที่หมดแรงจูงใจที่จะบำรุงต้นพันธุ์อ้อยต่อ อีกทั้งโรงงานน้ำตาลปล่อยเงินเกี้ยวให้ชาวไร่ยืมไปดูแลการปลูกอ้อยลดลง เนื่องจากในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมายังมีชาวไร่อ้อยบางรายใช้หนี้คืนโรงงานน้ำตาลไม่หมดนะครับ โรงงานน้ำตาลจึงไม่ปล่อยเงินเกี้ยวให้ยืมไปดูแลตออ้อยนะครับ จึงประสบปัญหาเรื่องเงินทุนที่จะบำรุงตออ้อย จึงทำให้อ้อยลดลงจากเดิมเป็นอย่างมากนะครับ จากเหตุผลที่กล่าวมาข้างต้น หากปล่อยให้เกิดปัญหาต่อเนื่องไปก็จะกลายเป็นอุปสรรคต่อกลุ่มโรงงานน้ำตาล ที่ก่อนหน้านั้นบางรายลงทุนตั้งโรงงานใหม่ ขณะที่ปริมาณหีบอ้อยในโรงงานมีจำนวนน้อย ทำให้ต้นทุนต่อหน่วยของโรงงานน้ำตาลสูงขึ้นนะครับ สำหรับปัญหาทั้ง 4 ด้านนะครับที่เกิดขึ้นกับชาวไร่อ้อย แต่ก็เป็นปัญหาของโรงงานน้ำตาลอีกเช่นกันนะครับ ที่บ่าวซนนำมาฝากในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ